ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Aun eat วันนี้เราอยู่กันในเกม Epic Treasure นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมแป๊บนึงออกไปเมนูหลักก่อนหน้าหลักหน้าหลัก นี่นะฮะคุณผู้ชม <laughs> เข้าเกมอารมณ์แบบเหมือนไม่ได้เข้ามาแล้วสิบปีนะฮะห่างหายกันไปสักพักเลยเนาะกับเกมนี้นะมาคุณผู้ชมวันนี้นะฮะอันจะมาบอกนะฮะคุณผู้ชมว่าตัวละครระดับ S นะฮะที่ควรใช้นะฮะมันยังมีตัวไหนบ้างหรือว่าไม่ควรใช้เลย ควรจัดทีมเป็น เอส เอส ก็พอแล้วไม่ต้องมี S ก็ได้อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของผู้ชมนะฮะ เป็นอะไรของกูนี่โอเคคุณผู้ชมก็คือวันนี้อาจจะมาเขาเรียกว่าอะไรอะตัวละครเด่นๆของระดับ S เนาะคุณผู้ชมที่แบบมันสามารถเอาไปจัดเข้าทีมได้นะถึงแม้ว่าจะเป็นระยะสั้นๆแต่เราก็ยังอยู่ด้วยกัน <laughs> ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมตัวแรกที่ อันจะแนะนำเลยและอันก็ยังใช้อยู่นะฮะนั่นก็คือตัวโซโลนั่นเองนี่คุณผู้ชมตัวโซโลตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้รีวิวอะไรลึกๆมากเท่าไหร่นะคุณผู้ชมโอเคนะคุณผู้ชมโซโลตัวนี้นะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอารมณ์เหมือนเป็นสายถึกเหมือนกันนะข้อดีของตัวนี้คุณผู้ชมที่อันเชียร์เลยก็คือมันโจมตีไม่ได้แรงหรอกแต่มันโจมตีกว้างคุณผู้ชมคือโซโลอ่ะ ulti ของมันอ่ะจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะจะโจมตีศัตรูที่มีเลือดน้อยที่สุดอ่ะเออก่อนนะฮะคุณผู้ชมสี่ตัวนะฮะแล้วก็ถ้าสมมติเรา up skill ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะมันสามารถ stun ศัตรูได้ด้วยนะเออแล้วก็พอเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะถ้าอ่านจะไม่ผิดนะฮะเออนี่นะถ้าเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคุณผู้ชมก็คือสามารถฮิวขึ้นมาได้นั่นเองฮิวเลือดของตัวเองได้อันบอกเลยนะว่าโซโลเป็นตัวที่ยืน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 เลนป่ะใช้คำว่ายืนเลนได้ไหมเออมันยืนเลนได้นานมากคุณผู้ชมเป็นตัวละครที่อันเชียร์มากๆนะฮะถึงแม้ว่าการโจมตีมันจะไม่ค่อยได้แรงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเรื่องพลังชีวิตนี่คือสุดยอดสุดปังนะฮะคุณผู้ชมต่อไปนะคุณผู้ชมตัวละครเด่นๆที่อันจะแนะนำอีกนะฮะอันนี้ไม่ใช่แค่อันคนเดียวนะคุณผู้ชมบอกเลย นั่นคือ เวอร์โกนั่นเองนะฮะตัวนี้ <laughs> อันบอกเลยมันเป็นสาย support ที่ โคตร ดีมากๆคุณผู้ชมนะฮะจริงๆก็คือเป็นตัวละครที่แบบ stun เอ้ย stun ไม่ได้ไม่ใช่ปะหมายถึงลดเกราะเออ <laughs> กูจะบ้าตายหมายถึงลดเกราะศัตรูคุณผู้ชมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมอ่ะอันนี้เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมจริงๆแบบตัวละครนี้ดีมากแล้วก็ลดเกราะเพิ่ม speed ด้วยเนี่ยเพิ่มเลือดด้วยคุณผู้ชมเพิ่มพลังโจมตีตัวเนี้ยอันบอกเลยว่ามันสุดยอดมากนะถึงแม้ว่าเอฟเฟกต์มันจะไม่ได้เท่ากับระดับ เอส เอส ก็ตามแต่คือเรื่องสรรพคุณเนี่ยสุดปังนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรนะตัวเนี้ยอ่าเน้นใช้งานไม่เน้นสวยงามนะฮะโอเคนะฮะคุณผู้ชมเออตัวนี้อันก็เชียร์อีกตัวหนึ่งนะว่าเป็นตัวละครที่โคตรดีเลยนะฮะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าเขาเรียกว่าอะไรถึงแม้ว่าระดับสูงๆเขาเล่นแล้วอะถ้าแบบเอาตัวนี้ไปด้วยอันก็ว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์เพิ่มขึ้นมากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอีกนะฮะเออตัวนี้ไม่ไก่กานะคุณผู้ชม อันนี้ก็เหมาะสำหรับสายฟรีด้วยนะ สายฟรีที่แบบ สุ่มระดับ เอส เอส ไม่ค่อยได้อย่างอีชันนี่แหละ เออ นะฮะ คุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะฮะ หลักๆเลยตัวนี้ก็คือลดพลังป้องกัน เพิ่ม speed เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มฟื้นฟูประมาณนี้ ตัว damage จะไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยถึกด้วยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ คุณผู้ชม ไปะ ตัวถัดไป นั่นก็คือนามินั่นเอง คุณผู้ชม นามิคลาส S นะฮะ ตัวนี้จะคล้ายๆเวอร์โก้เลยนะฮะ คุณผู้ชม เด่นๆเรื่องใส่เกราะนะฮะ พลังโจมตีไม่ค่อยเยอะหรอก แต่เน้น speed เน้นเกราะอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่นะ เอช พี บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คุณผู้ชม เพิ่มเลือดด้วยนะฮะ มี heal ด้วยนะตัวเนี้ย ก็ประมาณนี้นะฮะ คุณผู้ชม นี่นะเพิ่มเกราะ ยี่สิบห้า เอ้ย ยี่สิบห้าว่ะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สุดปัง คุณผู้ชม เพิ่มเกราะเยอะนะตัวเนี้ย คือตัวพวกเนี้ยคุณผู้ชมมันเป็นสาย support ที่แบบพลังโจมตีไม่เยอะ แล้ว อ่า มาโก้กับนามินะ อันนี้พูดคู่กันเลยนะคุณผู้ชม อ่า มันแบบเออ คือมันง่ายอ่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าง่าย เขาเรียกว่าอะไรวะ คือเป็นตัวละครที่แบบหาง่าย แล้วก็ support อ่ะ คือ support คือ support จริงๆ ไม่ได้มีโล่ <laughs> ไม่ได้มีพลังโจมตีเลยนะ แต่ตัวละครพวกนี้ดีนะคุณผู้ชม แต่ถ้าสมมติเราเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราเจอ rank เอส เอส อย่างเงี้ย อันก็อาจจะแนะนำให้เปลี่ยน ถ้าสมมติเจอ rank เอส เอส ที่มันดีกว่า อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าเจอที่คนที่ดีกว่า เราก็ต้องถอยอะเนาะคุณผู้ชม <laughs> โอเคนะฮะคุณผู้ชม <laughs> กูจะบ้าตายนะรีวิวอะไรวะเนี่ย โอเคคุณผู้ชมอีกตัวหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือโจรสลัดคิดนั่นเองคุณผู้ชมตัวนี้มีสถานะเป็น fighter นะฮะ ตัวนี้คุณผู้ชมเด่นๆเลยก็คือพลังโจมตีที่โคตรจะเยอะนะ แล้วก็มีเลือดเยอะด้วยนะ Attack เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เยอะคุณผู้ชม มีอันนี้ด้วยคุณผู้ชม skill counter อ่ะเป็น skill ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เวลาคนอื่นโจมตีเราแล้วเราก็สวนกลับอ่ะ เออ skill สวนกลับอ่ะคุณผู้ชมแลกกันคนละหมัดคนละครึ่งฮะ ประมาณนั้นนะฮะคุณผู้ชม แต่ skill ที่โจมตีกลับอ่ะจะไม่ใช่ skill เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ คุณผู้ชมเขาเรียกว่าพลังอ่ะที่โจมตีกลับอ่ะจะไม่ใช่พลังของศัตรูนะ สมมติพลังของศัตรูอย่างเงี้ยโจมตีมาหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยคิดไม่ได้โจมตีกลับหนึ่งร้อยนะคิดก็จะโจมตีเป็นพลังโจมตีของคิดนั่นแหละ ซึ่งอาจจะน้อยกว่าหรือว่าอาจจะเยอะกว่าก็ได้นะฮะประมาณนี้กับโจรสลัดคิดคุณผู้ชมตัวนี้อันคิดว่าเป็นตัวละครที่ดีมากนะฮะก็ใครที่จะเล่นยาวๆก็อันก็แนะนำตัวนี้สี่ตัวเนี้ยที่อันพูดไปอ่ะคืออันแนะนำหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโซโลคิดเวอร์โกแล้วก็นามินะฮะอันแนะนำมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมต่อจากนี้นะฮะจะเป็นตัวละครที่อันแนะนำแต่แนะนำให้เล่นแค่ช่วงแรกก็พอนะฮะตัวแรกเลยก็คือลูฟี่คุณผู้ชมเป็นกัปตันนะครับโอเคคุณผู้ชมตัวนี้ที่อันอยากจะให้คุณผู้ชมเล่นช่วงแรกๆสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมตังค์ถ้าสมมติตัวละครยังไม่ครบก็สามารถอัพตัวนี้เป็นตัวเริ่มแรกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็เพราะว่ามันแถมฟรีนั่นเองนะจริงตัวนี้แถมฟรีแต่อ่าพวก skill อะไรอย่างงี้พ่อ พ่อคืออะไรวะ แต่ก็พวก skill อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้แย่นะคุณผู้ชมดูดีนะฮะ เนี่ยเพิ่มเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเลือดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือเยอะคุณผู้ชมคืออาจจะบอกว่าทุกตัวในเกมเนี้ยคุณผู้ชม เมื่อ skill มันเป็นเลขสามอะทุกตัวเลยนะ แม่งตัวละครจะโกงขึ้นมาทันตาเห็นเลยคุณผู้ชม ปกติแล้ว skill ที่หนึ่งอะกับ skill ที่สองคุณผู้ชมมันไม่ได้โกงขนาดนี้เดี๋ยวให้ดูนะฮะ อันนี้มา อันนี้ skill ที่สองอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย อันนี้ของโซโลนะฮะ คือพลังโจมตีก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช่ป่ะ Attack หนึ่งร้อยสี่สิบ พอไปดูอ่าเป็น skill ขั้นสามแล้วอะนี่ฮะคุณผู้ชม เนี่ยเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บ้าบอ <laughs> เพิ่มเยอะมากนะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละคุณผู้ชม ตัวนี้อันก็แนะนำให้เล่นแค่ช่วงแรกๆนะฮะ พลังโจมตีไม่ได้แย่ มีเกราะ มีพลังโจมตี มีฮิลให้นิดนึง อ่ะ ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชม แต่ข้อเสียก็คือมันโจมตีไม่ได้กว้างขนาดนั้นในตัวนี้นะฮะ แต่โจมตีแรงนะ ไม่เบาคุณผู้ชม ตัวถัดไปที่อันจะแนะนำอีกนะฮะ นั่นก็คือตัว อูรูทนะฮะคุณผู้ชม ตัวเนี้ยมันอยู่ที่ดวงด้วยปะคุณผู้ชม ตัวนี้อ่ะมีความรู้สึกว่าอ่านสุ่มด้วยตัวมันบ่อยมาก <laughs> บ่อยชนิดที่แบบบ่อยมากนะฮะ ไอตัวนี้ก็เด่นๆก็จะเป็นเรื่องเลือดที่เยอะนะฮะ กับเกราะที่เยอะตามมา พลังโจมตีก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นหรอกคุณผู้ชม เลือดเยอะเกราะเยอะนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมตัวนี้แต่ตัวเนี้ยอ่านไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีใครเล่นอ่ะ จริงจังนะฮะ ก็ตัวนี้เอาจริงๆอันก็แนะนำสามารถเล่นช่วงแรกได้เท่านั้นแหละ เออ ก็แนะนำให้เล่นได้ช่วงแรกนะคุณผู้ชม ว่าถ้าสมมติเล่นต่อๆไปแล้วอ่ะ ตัวละครที่เก่งกว่าตัวเนี้ยมีเยอะคุณผู้ชมนะ โอเค คุณผู้ชมตัวถัดมาที่อันจะแนะนำนะฮะ นั่นก็คือตัว นี่นะฮะ อินาซึมะคุณผู้ชม เพราะว่าอะไร เพราะว่าโจมตีแรงนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็มี skill ใบ้อะ <laughs> ใบ้ ulti ด้วยคุณผู้ชม แล้วมันชอบใบ้พวก support อะคุณผู้ชม <laughs> กูจะบ้าตายนะฮะไอตัวนี้ ถ้ามันไม่ตายก่อนนะ อินาซึมะ ก็เก่งเหมือนกันนะ แต่พลังโจมตีก็ไม่ได้เยอะ เอ้ย พลังโจมตีเยอะแต่พลังชีวิตก็ไม่ได้เยอะมากนะคุณผู้ชม เนี่ยพลังโจมตีก็มีอยู่ เลือดก็โอเคฮิลได้นะฮะ ฮิล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนี่ว่า ก็ดีนะคุณผู้ชม แต่ก็แนะนำให้เล่นเป็นช่วงแรกก็พอนะฮะสำหรับอินาซึมะนะฮะ ทุกวันนี้ก็ยังเห็นคนเล่นอยู่นะอินาซึมะ ไม่ได้ไก่กาอะไรเล่เด้อคุณผู้ชม โอเคนะฮะ ตัวต่อไปที่อ่านยังเห็นคนเล่นอยู่นะคุณผู้ชม ก็คือตัวโรบินตัวนี้นะฮะอ่านยังเห็นคนเล่นอยู่นะ เป็น support เหมือนกันคุณผู้ชม เป็นสาย support นั่นแหละ เออ กูจะพูดทำไมวะ Attack กับพลังเลือดไม่ค่อยเยอะนะฮะ ฮีโร่เมื่อหลังจากตายนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเปลี่ยน อ๋อ จะ stun ศัตรู เออ ก็ดีว่ะ อู้นี่มันสายเสียสละนี่ <laughs> เมื่อฉันตายศัตรูจะโดน stun อะไรประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้อันก็คิดว่าก็ดูดีนะฮะ ไม่ได้แย่เลย ก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นและเริ่มต้นและเผื่อสุ่มได้ตัวนางนะฮะ ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับ อ๋อ นี่นี่มีตัวนี้อีกคุณผู้ชม วิสต้านะฮะ ตัวนี้พลังโจมตีเยอะมากนะฮะคุณผู้ชม อันเคยเอาตัวมันมาเล่นนะฮะเนี่ยสองร้อยหกสิบบ้าไปแล้วนะฮะพลังโจมตีเยอะจัดนะคุณผู้ชม แล้วก็เนี่ยเลือดเยอะเกาะก็มีบ้างนะฮะตัวนี้นี่สุดยอดเรื่องพลังโจมตีแต่ข้อเสียก็คือมันโจมตีไม่กว้างนะฮะโจมตีแบบตัวต่อตัวแค่นั้นเองนะสำหรับวิสต้านะฮะคุณผู้ชมตัวนี้อันก็แนะนำให้เป็นตัวเริ่มแรกก็พอเพราะอันก็เอามาเป็นตัวเริ่มแรกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม โอเคก็แนะนำสาย S นะฮะคลาส S ที่สามารถเอาไปจัดลงทีมได้แล้วก็เป็นตัวที่แนะนำนะแต่แนะนำมากๆเลยก็มีแค่สี่ตัวคุณผู้ชมก็แค่คริสนะฮะแล้วก็เวอร์โก นามิแล้วก็โซโลนะฮะส่วนที่เหลืออันก็คิดว่าน่าจะถูๆไถๆไปได้ไอ้ที่อันพูดมานะฮะถูๆไถๆไปได้ในช่วงแรกประมาณนั้นนะฮะถ้าเจอตัวละครที่เก่งกว่าก็ไปหาเขาเลยนะฮะนั่นแหละคุณผู้ชม โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะใครคิดว่ามีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอันด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบายแล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากแนะนำอะไรแล้วก็อยากจะพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายละไป